อ้าวแล้วครับผมสวัสดีครับเรามาเจอกับ Good Boy Good Guy Good Guy กับ Guy Good Boy
What?
บอกเลยครับว่าเล่นไม่เป็นนะผมบอกเลยผมผมผมเล่นไม่เป็นเลยเห็นจานเจเล่นอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยอยากลองเล่นดู ก็ลองหน่อยละกันไปเจอกันในเกม Let's go โอ้โหด่า ชีด ขอเช็คคอมแมปก่อนแล้วกันนะ ดึงหลังดึงดึง อย่าสะดุ้งบ้างแล้ววะ มันต้องมีเฮ้ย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  เฮ้ยเพิกม้า อ้าวอยากล้มเหรอ อยากล้มหมอเพื่อน ได้นะ เอาหายไปไหนวะ อ๋อวิ่งไปนู่น เฮ้ย พี่ก็ช่วยเร็วเกิน คิดว่าผมจะให้พวกพี่ปั่นไฟกันต่อเหรอ เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยได้ยินเสียงเอออะเอออะเดี๋ยวนะในตู้เหรอ <laughs> อะไรวะ เฮ้ยมีใครพาไม้ไหม ตึกโป๊ะไม่มีโอเค ผมไม่ได้ซ้ำหน้านี่นะ วิ่งมาตรงนี้กันเองอะ โอ้อยู่ตรงนู้นเหรอ ที่ผมโซนเลยวะ อ้าวอ๋อโอเคมันต้องคลิกค้าง สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มีใครอยู่แถวนี้ไหม เฮ้ยผมโซนเลยแล้วผมโซนเลยแล้วผมโซนเลยมาดิผมโซนเลย ผมโซนเลยแค่นั้นแหละคือ ก็ล้มสองนะอะ แค่นั้น ก็ล้มสองนะอ่ะแค่นั้นล้มสาม อยากแฟมมากๆอยากแฟมมากๆก็มาเลยแค่นั้นแหละ คนเนี้ยหลายรอบแล้วมานี่เอาก่อนเลยแล้วกัน เห็นมาตั้งแต่ต้นๆ โหแล้วทางขึ้นอยู่ตรงนู้นทันปะเนี่ย ทันป่ะนะมีคนดึงแล้วน่ะ มีคนดึงไปแล้ว เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยทำไมมันไม่ดึงหลังให้อ่ะ ไม่ดึงหลังก็ไม่เป็นไรก็เสียเวลาไปฮิวกันนะไม่ได้ปั่นไฟหรอกนะอืม ไป Where you go เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่มี สวัสดีครับ อุ้ย เชิงหนาหมาชิบะเหรออืม ให้คนเดียวไปช่วยนะ ตรงนี้เฮ้ยคนหนึ่งไปไหนวะ อ่าไปช่วยโอเค ก็เฟสสองเลย เฮ้ยแทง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 ไม่มีอะไรหรอก ผมแค่หาเขาไม่เจออยู่ด้านบนปะอยู่บนจริงด้วย ลงช่วยเปล่า
Let's keep it on the down low.
ลงไปช่วยเปล่า ช่วยจริงไง แล้วเขาช่วยจริง เฮ้ยนี่นี่นี่อุ้ย โดนได้ไงวะเนี่ยเชี่ยเป็นพรสวรรค์ ที่ผมเอาเรื่องว่ะ ที่ผมเอาเรื่องจริงว่ะ แป๊บนึงขอกระทืบเพิ่มก่อนนะ โอเค ปะ ไล่ล่ากันต่อ ตรงนี้เป่า ไม่มีเสียง เฮ้ยมีเสียงเครื่อง หรือเครื่องเก่าวะ เครื่องเก่า แล้วก็ไม่แน่นะแอบแถวนี้หรือเปล่า ไม่มี เฮ้ยเขาฮิวเสร็จแล้วเฮ้ย ถ้าผมเจอ ก็อ้อมไง ผมก็อ้อมเลยไง ไปช่วยแน่คนเนี้ย มาช่วยแน่นอนใช่ไหม ไปเลยหนึ่งทีอ้าวเฟิงหมินจะเอาเหรอ เฟิงหมินก็จะเอากับเขาเหรอ อุ้ย ยังไม่ครบอีกเหรอ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนได้ไงไม่ได้ได้งน โดด เฮ้ยพับไม้เลย ไม่เอาจะเอาเฟิงหมินนี่แหละ ไป แป๊บหนึ่งนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อุ้มเลย ผมไม่กลัว เจอกันไปเฟสสอง เฮ้ยคนนี้อยู่นี่ <laughs> ล้ม เอาแล้วคนนี้ก็ วิ่งสิผมก็ไล่ต่อเลยแค่นั้นแหละ ผมก็ไล่ต่อเลยไอ้คนนี้ เชิงหนาด้วย เชิงหนาซะด้วย มาสิ หนึ่งที กู๊ดกายเป็นอย่างที่กู๊ดกาย จะเอ <laughs> ไป ขึ้นสู่ยอดเสานะ ประเด็นคืออีกคนหนึ่งอยู่ไหนได้แหละผมจำที่ไม่ได้ด้วย น่าจะแถวๆตรงนู้นแหละ เนี่ย เฮ้ยเจอเอ้า มี perk ดีหว่าเราก็เห็นออร่าตึงๆ แบบดึงดึงดึงดังขึงขัง ไปไป บายบายครับขึ้นสู่ยอดเสา ก็เก็บ สี่ E Sport บันเทิงไทย เชื่อมันว่ะ ชู เฮ้ยมันก็เลี้ยวไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่ หาหลุมทืบได้ไหม มีหลุมไม่ทืบไหม เฮ้ย เสียงลุมเอาทืบไม่ทัน โอเค แล้วผมก็เก็บสี่โดยปริยาย โอเคครับแค่นี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุบุย